Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว จากความต่ำต้อยสู่ความมีเกียรติ นางรูธบทที่1ข้อที่16ถึง17แต่รูธตอบว่า ขอแม่อย่าวิงวอนให้ลูกจากแม่หรือเลิกตามแม่กลับไปเลย เพราะแม่จะไปไหนลูกจะไปด้วย และแม่จะอาศัยอยู่ที่ไหน ลูกก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ชนชาติของแม่จะเป็นชนชาติของลูก และพระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของลูก แม่ตายที่ไหน ลูกจะตายที่นั่น และจะขอให้ฝังลูกไว้ที่นั่นด้วย ขอพระยาเวห์ทรงลงโทษลูก และทรงเพิ่มโทษนั้น ถ้ามีอะไรมาพรากลูกจากแม่ นอกจากความตาย นางรูธสามีตาย เธอมีอิสระที่จะกลับไปหาพ่อแม่ และแต่งงานใหม่ได้แต่เธอเลือกที่จะติดตามแม่สามีคือนางนาโอมี กลับไปที่ดินแดนอิสราเอล ในฐานะแม่ม่าย ซึ่งชาวยิวถือว่าเป็นคนที่ถูกสาปแช่ง และไม่มีใครปกป้อง รูธจะกลับมาในฐานะแม่ม่ายไร้ที่พึ่งและไร่นา เธอต้องออกไปเก็บเศษข้าวตามไร่นาเพื่อประทังชีวิต แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสัตย์ซื่อต่อแม่สามี และต่อพระเจ้า เธอเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่ออิสราเอล ทำให้เธอมีความหวัง และความเชื่อ แม้เธอจะต้องทำงานหนัก อันตรายและต่ำต้อยในทุ่งนา ในการเก็บข้าวที่ตก แต่ทุกสิ่งที่เธอกระทำต่อแม่สามีอยู่ในสายตาของโบอาซ เช่นเดียวกันทุกสิ่งที่เราทำอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้า จึงทำให้ชีวิตของนางรูธจากหญิงม่ายากจน ได้กลายเป็นเจ้าสาวของมหาเศรษฐี และจากเก็บเศษข้าวกลายเป็นเจ้าของทุ่งนาที่กว้างใหญ่ พระเจ้าได้เลือกนางรูธที่มีความเชื่อ ให้เป็นต้นตระกูลของพระเยซูคริสต์ วันนี้พระเจ้ามองดูความเชื่อของเรา การกระทำของเราเพื่อพระองค์ แม้เราจะอยู่ในยามที่ยากลำบากและต่ำต้อย แต่พระเจ้ากำลังเตรียมเราจากความต่ำต้อยสู่ความยิ่งใหญ่ จากความอับอายสู่เกียรติยศ จากความยากจนสู่ความมั่งคั่ง และจากความเป็นทาสสู่ความเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ